Hello, welcome to my channel. We're gonna watch today, guys, Unggung a video. Let's watch, guys. Again and again. She's everywhere for me.
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับพ่อนนท์มาแล้ว FC แฟนคลับทางช่องเดินทางครับมื้อนี้180โลครับ บ้านปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลครับ
Our girl here?
เป็น
Oh yeah, here.
อำเภอเขตติดต่อครับ
Let's skip these parts. Oh.
เออ เมนู
They're gonna be
อันนี้ผัดลงนึงนี่
ไอ้พี่ครับ
งานผัดเองมึงนึง
Junior, huh?
ใส่อันนั้นน้ำบักนัดน้ำเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
There is so many
ตอนนี้มันเอิ้นตำรวจไม่กินข้าว
บักนัด
bug flying.
เพิ่นเอาให้เมื่อคืนนี่
Why?
ตำรวจอะ
บักนัดเพิ่นเอาให้เมื่อคืนนี่นะเอามาผัด
Why? Oh my god.
ช่วงนี้ก็ เขต
I want to ask something.
อุบลยโส
There is not place for those outfits
มื้ออื่นยโสครับ ยโส2มื้อ
for inside?
ยโส 101
Because it's so big house, right?
บรรยากาศก็ใกล้สิเข้า หน้าร้อนแล้ว
Look at the waters. Oh my god.
เริ่มแดดแล้ว
There's so many.
เดี๋ยวแองจี้กำลังมาอยู่
They are showing bad for these outside things they are setting
ออกไล่ออกไล่พี่สิเว้ย
for
ออกไล่พี่ละทางกันทล่มทางพี่ละ
on the
ทางเก่านี่ละ
house actually.
180โล
Okay. They are hanging out on telephone.
อุบลไปทางพุ่นแหละทางมุกทางหยังหมดเลยใกล้เด้เขตติดต่อถ้าอุบลแถวนี้ก็บ่ใกล้ดอก
แต่มันมีเขตอุบลสุดแค่เขตอุบล
สุดเลยเด้สุดติดฝั่งข้ามไปประเทศลาวได้เลยเด้
เออ
ฝั่งพุ่น
โอ้นี่อยู่ใกล้ลาวแต่ว่าพี่น้องฟังลาวนี่
แม่นเป็นงาน
ต้องหลายใช่ไหม
ใหญ่นี่งานใหญ่ของเพิ่นงานประจำปีแต่มีหมอลำหลายมื้อลงมาแล้วบ่ว้าวกินข้าวก่อน
Hi. Oh, look at this. So many cars here. Wow.
รถสปอร์ตพ่อลุง
ที่ว่าปิ้งหมูมัน
แองจี้มาแล้ว
Now in here. Finally.
จนเมื่อยคนละหออันห้องครัวน่ะมันอยู่ไส จีบตะกี้
No way.
เห็นเขาเจ้าเห็นไหม
ไหนลองดูลูก
วาย
Nah, we are seeing this guy first time.
เอาลองก็ลุ้นน่ะ
ใครบ่แตก
Maybe second time.
เข้ามา
แม่นเราเห็นเบิ่ง
หน้าผากโน่จิ
เราเห็นเบิ่ง
อ๋อแม่น้องดีอยู่
เราเห็นเบิ่ง
เอา
Rice, tomatoes, meal, meats. Yeah.
ตำถั่วหมูทอด
แตกบ่
ผัดเปรี้ยวหวาน
ยังแตก
ยอดเมนูค้นคุณ
มันหวานบ่เปรี้ยวหวาน
มันนั่นมาดู
Wow.
ใส่บักนาดอันนั้นเพิ่นเอามาฝาก
Bro, it's so different for
บ่าย 2:57เพราะว่าเขานัดกันบ่าย 3
our school, by the way.
น้องบา
เกาเนี่ย
รีสอร์ทแล้วแต่ห้าที่เขาปะ
แม่
เดี๋ยวเจ๊ออกเดี๋ยวเจ๊เขา
ไข่ด้าน
โทรมาถามว่าพักคืนเดียวเหรอครับ
Ah.
สองคืนค่ะสนอก
นอนสองคืนเหรอ
ถามคนบวับเพิ่งมาเหรอครับ
3 คืน
เปิดเข้าไปเลย ดูเลย
มื้อแรงครับ
Oh my god.
อย่าลืมอย่าพลาด
What? What?
เออแม่หน่อยมากินข้าวนำ
She lost many weights, by the way.
เงินห้องโดบกาแฟได้หมดเลย
บ่ได้ไปกินกาแฟร้านนั้นโดนแล้ว
พ่อนนท์ไม่นั่งรถไปคันเดียวกัน
บ้านคุณงง
โอ้ ยีหลังไปยังไง
ได้มันเบาะมันมีครบคน
เอารถไปนี่
เอารถพ่อลุงไปบ่ล่ะ
Wow.
เอาแล้วไปเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเอาไปซื้อรถคันใหม่แล้วเอามาจอดไว้นี่
ที่ไหนที่ท่านพระเอก
ดับกลางทางอีก
บัญชีจอดก้อนจอดก้อนหาเนี่ยหาเนี่ย
เปิดประตูมา
ไปหอดแล้ว
ประตูหลุดกลางหนึ่ง
ปิดประตู
What is going on?
เพลงเพลงโอ้ยตายลูก
คุณมีลูกค้าแล้วเด้อลูกเพิ่นจองเลยเด้อ
จ้องเลยเด้อ
มันมีเจ้าของอ่ะ
มันสวยเด้
โอ้ยทรงงามเลย
ตัวงามอยู่แต่ว่าเขาไปข้าง
ใช่
บ่ได้เลย
เอาต้องไปแต่งใหม่ครับสีรถเก่า
ขี่ไปหัวใส่เนาะ
เครื่องยนต์ปกติดีเลยสตาร์ทจึงเลย
เพราะว่าสิขี่ไปหัวใส่ได้ทำไม
ไปได้คือกัน
Nice.
เย็นบ่มีแอร์บ่ตอนนั้นล่ะก็บ่มีแอร์นี่จบเลย
แต่ไม่รู้ว่ากี่ดับที่ใด
มันต้องเอาไปซ่อม
บ่แม่นขี่ไปเหงื่อไหลเปิดหน้าต่าง
บ่เหลียแล้ว
ฝนตกก็เอาผ้าเช็ดเอาบ่ เป็นหมอกหมอกขึ้นเต็มกระจก
ใส่เสียกันคนแล้วก็ขึ้นรถ
ที่ข้าวเหนียว
อยู่ในรถได้แต่ว่าเปียก
Wow. It's bugs.
เติมพลังก่อนเดินทาง
I'm definitely sure.
Def bar on me when I was
วันนี้วันที่เท่าไหร่
eat something.
11 กุมภาพันธ์ใกล้14กุมภาแล้ว
เฮ้ยมีอังเปาลาบ่
14กุมภา
คนละมืออ่างเปามันจีน
เอาอังเปากระ
วันวาเลนไทน์
กระดอกกุหลาบให้แฟนอังเปาให้ลูกเนาะ
อืม
อืม
แองจี้อันนี้เหรอบ่
ฮะ
มีคนให้กุหลาบเหรอบ่
บ่มี
Huh?
บ่เอา
เอา
เงิน
เอาเงินบ่อ๋อ
อ๋อตำรวจมา
เสียงหน่อย
ตำรวจขึ้นไปแล้ว
ตำรวจบุกบ้านอีก
เดี๋ยวสิเอาดอกกุหลาบมาให้เด้อพี่น้อง
เอาตำรวจเมื่อหรอบ่
เฮ้ยอยากเป็นช่อดอกไม้สีแดงแดง
สีแดง
อุ้ยสีเทาจำมือ
จีโอเอาดอกไม้สีเทามีสิลูกเอาไม้กระดาษเจ๊
มื้อแรงครับพอกันบ้านปากแซงตำบลพระลานอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี
นี่ยังเฮีย
What?
อย่าไปถ่วง
มันเป็นแนวเฮียฝาปิดฝา
บ่เกิน3ชั่วโมงครับ180 180โล
บ่เกินเท่าไหร่ก่อน
พรุ่งนี้ก็2 ชั่วโมง
บ่เกิน3ชั่วโมง
What?
มันจีให้2 ชั่วโมง50
บ่หอดเฮ้ยครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง
หารสอง
มันสิรถนี่มันสิแล่นอยู่ประมาณ70กิโลต่อชั่วโมงเลย
ถ้าว่าบอก
แม่นซ่าเร็วหยังนี่มันสิเฉลี่ยใส่กันสิมันสิอยู่ประมาณนั้น
ประมาณนั้นสิเหยียบเร็วปาน
What is that? It's holding there. It's a bridge.
70
I think it's bridge.
เดี๋ยวได้ซ้อมเพลงไว้น้ำเลยด้วยกัน
Yeah.
เพลงหยัง
ของของอาจารย์เพลงเพชรชาวดิน
เพชรชาวดิน
เพลงของเพลงประกอบภาพยนตร์บ่
แม่
คายอ้อครับ พี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ เร็วๆนี้ 28 สิงหาคม
Okay.
ไปฟังเพลงในโรงภาพยนตร์
แม่นจ้ะบ่มาเฮ็ดโซ่บ่
เฮ็ดต้องเฮ็ดที่หลังเลย
มันต้องหนัง
ต้องหนังก่อนนะ
ม่วนเด้เป็นคือทำอันมันคือดาวจรัสฝันไหม
พ่อโจคือโคตรแต่คู่บี้กำลังไงไม่เฮ็ดโทษอยู่เพลงนี้เห็นปะเป็นปะ
เดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามครับ
Okay.
กับครูบี้ด้วยสั่งงานครูบี้
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ
Anyway, that was a nice video. If you guys not thought about that, please comment down below, guys, and take care of yourselves, and bye bye.